ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูกลุ่มข้าวโป่งหมู่ 1ตำบลป่าหวายนั่งอำเภอบ้านฝางนะคะ นี่นะคะกลุ่มข้าวโป่งค่ะ มีวิธีการตอนการทำของคุณแม่นะคะ มาชมด้านนี้เลยค่ะ อันนี้คือเราผสมแล้วใช่ไหมคะคุณแม่
ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ จ้า
ผสมแล้วนะคะ
จ้า
แล้วก็มาปั้น
ปั้น
ปั้นแล้วคุณแม่ก็มาวางตรงนี้
จ้า
แล้วก็
ทำแผ่น
มาทำแผ่นนะคะ ทีนี้ ครูพรจะมาทำแผ่นให้ดูนะคะ สาธิตค่ะ
ค่ะ
ขอนั่งท่าธรรมะทแมงก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาก้อนที่คุณแม่ปั้นมาตรงนั้น มาวางตรงนี้ใช่ไหมคะแม่
จ้าค่ะ
ค่ะ มาวางไว้นะคะ แล้วก็มาทับนี่ค่ะ กดลงไปแรงๆ
ให้ดังตุ๊บ
หนึ่งสอง สาม อึ๊บ
จึ๊บ
หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ เป็นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมแม่
ค่ะจากก็ยกไปแล้วที่
เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมาเอาออกนะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาออก เอาออก แล้วก็เอาวางไว้อย่างนี้ จากนั้นเราก็จะไปตากแดดค่ะ
มาเลยค่ะสวัสดี
ตามมาเลยนะคะ
เอาไปไว้แล้วว่างไหมล่ะ
ตามมาเลยค่ะ
เอามามาแล้วก้อนแผ่น
มาไม่เกี่ยวไม่เราไม่
เดี๋ยวนะคะ คุณแม่ สาธิตการตากทำยังไงคะคุณแม่
จับแบบนี้ค่ะ
จับแบบนี้นะคะแล้วคว่ำลงนะคะ
ปึ๊บลงเออ ลง
อันนี้ก็เพิ่งหัดทำนะคะเนี่ย
ค่ะ
โอเคค่ะ
พอเสร็จแล้วก็ยกไป
นี่ค่ะ โอ้ยช้าหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสักประมาณ นาทีก็ได้
โอเค
โอเคค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือข้าวโป่งนะคะ อาหารอีสานแล้วก็เอาไปตากตรงนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี่มาเป็นแผ่นน่ะ อย่างนี้มั้ง
เห็นไหมคะ
รอ
อันนี้คือข้าวโป่งค่ะ คุณครูค่ะ นี่คุณครูสอนวิทยากรนะคะ
อาจารย์เอา
เห็นไหมคะ ข้าวโป่งค่ะ หมู่ 1ตำบลป่าหวายอำเภอบ้านฝางนะคะ ค่ะ อันนี้ตากแห้งเสร็จแล้วแล้วก็ไป
ปิ้งปิ้ง
ปิ้งที่เตาถ่านนะคะ